ที่เคารพทุกท่านครับ กับผม
สวัสดีคร
ในนามขอัง
บผมกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็
พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ ต้องขอกราบขอบพระคุณ
มาวะอ่างานช้างนะครับผมวันแสดงจริงแล้วนะครับผมวันเสาร์นะครับผมวันนี้
ท่าน ประธานในพิธี ที่วันนี้ท่านให้เกียรติ สละเวลามาเปิดการ
ก็ บรรยากาศนะครับผมหลังฉากนะครับผมบรรดาช้างนะครับ
จัดการแสดงช้าง ในวันนี้
ผมหลาย ๆเชือกนะครับ
ต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่า
ผมมารวมกันนะครับผม
จังหวัดสุรินทร์ของเราเป็นจังหวัดที่มี
ดูนะครับเป็นกินอ้อยนะครับผมนี่น้องมุกนะครับ ผม
ช้างเลี้ยง
นี่แม่ควานนะครับผมว้า
มากที่สุดในโลกครับ
เนี่ยเป็นควานน้องมุกนะครับ ผมวันนี้รับบทนะครับ
คงต้องเรียนกับท่านครับว่า
รับบทเป็นควานน้อง้มุกนะครับผมวันนี้
วันนี จังหวัดสุรินทร์ ของเรา
ปีแรกนะครับ ผมปีแรกที่มา
ช้างเลี้ยง
อ่างานช้างนะครับ
จำนวน
ผมมามาได้ได้เป็น
กว่าสามร้อยเชือก
เป็นควานเองนะครับผมได้เป็นควานเองเออ
วันนี้ครับ เป็นช้างเลี้ยงมากที่สุดในโลก
อ่าทุกปีเป็นอ่าช่างภาพนะครับผมเป็น
จำนวนกว่าร้อยเชือก องค์การสวนสัตว์
เออปีปีที่แล้วปีที่แล้วนะครับ
ได้ให้ค่าตอบแทน
ผมปีที่แล้วนะครับผม
เดือนละ หนึ่งหมื่นบาท
นี่นะครับผม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ก็ช้างหลาย ๆเชือกนะครับ
ได้ช่วยเหลือค่าตอบแทน
ผมช้างหลาย ๆเชือกก็มารวมตัวกัน
ให้ช้างแปดเชือก ที่เหลือครับท่านครับ จำนวนกว่าร้อยเชือกที่ยังไม่มี องค์กร
อืมนี่นะครับผม
หรือหน่วยงานไหน มาดูแล คงต้องฝากท่านครับ ผมในนามพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ฝากความหวัง
ดูนะครับ ผมช้างจัดลายสวยๆนะครับผม
ไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
น้องอาสร้อยเพชรนะครับ ผมกับซีโดน้องเพชรนะครับผม
พรรคภูมิใจไทย ช่วยดูแลช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่ครับผมช้างตกงานเออ
นี่คือเสียงสะท้อน ที่พี่น้องชาวช้าง
นะครับผม
สะท้อนผ่านผม ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ได้ทุ่มเทต้อนรับนักท่องเที่ยวก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพี่น้องที่เข้าร่วม
นี่นะครับ ผมน้องสร้อยเพชรนะครับผมจัดลายนะครับผม
รับชมการแสดงช้างวันนี้ มีความสุขกันทุกท่าน
ก็อีกหลาย ๆเชือกนะครับผมนี่นะครับผม
บัดนี้นะครับผมเชื่อว่าถึงเวลาเหมาะสมแล้วต้องขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้เปิดและให้โอวาทกับพวกเราครับขอกราบเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผมงาพอไพรสินทรัพย์นะครับผม
ครับนั่นก็คือท่านสสประกรณ์มุสุนพรตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ปรบมือให้กับทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือ
ของพลายน้องอามนะครับผมโอ้ พลาย
ให้ท่านได้นั่งพักที่ก่อนนะครับ
เงิน
นะคะเดี๋ยวพักผ่อนตาม
ซีโดดัมมี่ จักริ
คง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 สักครู่หนึ่งนะเราคงคงสักครู่หนึ่งนะครับ
พลายราชันนะครับผม แล้วก็พลายทองคำนะครับผม ซีโดจักรีนะครับ
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะคะ
ผมอยู่ทางนู้นนะครับผม
ก็กำลังเดินมาทาง สนาม
นู่นนะครับผม ทางนู้นก็อรไทยนะครับ ผมช้างจัดรายนะครับผม
การแสดงเรามาพร้อมคู่นะครับขอเชิญท่านสสได้เข้าที่ก่อนครับ
อ่านี่ก็
เข้านั่งประจำที่ก่อนนะครับ
ยืนคู่นี่ก็เป็นอ่าแม่ทับทิมกับ
ขออนุญาตขออนุญาตนะฮะ เราคงจะ
น้องพลอยเอ่อ
มอบเวทีตรงนี้
ทองเพชรนะครับ ผมกับทองเพชรนะครับผม
ร่วมกับบันทึกภาพก่อนครับ
นั่นก็อ่าลำพ
กับบันทึกภาพครับ แล้วเราจะมอูบ
นนะครับ ผมแม่ลำพูน
ให้กับ ทีมงานพิธีกรงานแสดงช้างสุรินทร์นะครับ
แม่จินตลานะครับผมโอ้
ท่านสนอ้อยดวงสุดากาหลงนะครับเข้าสู่พิธีการ
นู่นนะครับ ผมจันเพ็ญ
ตามลำดับต่อไปครับสำหรับช่วงนี้ผมสจพิชิตสายแสงจันทร์ครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสุรินทร์พร้อมด้วย
ทองเงิน โอ้ หลายๆเชือกนะครับผม อ่า เป็นช้างช้างแต่ละเชือกนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นลักษณะของตัวเองนะครับผมพอขวัญก็
ผมนายสุรพงษ์เนตร
ค่ะแล้วก็ดิฉัน
อ่า
ณัฐการศรีธิลาค่ะ
จำได้บ้างนะครับ ผมจำ
ครับเราขอที่หน้าที่พิธีกรในช่วงการแข่งขัน
ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม
ตามภาพเวลาในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเพียงเท่านี้
ทางนี้ก็
และขอมอบเวทีนี้ให้กับพิธีกรในการแสดงช้าง
มือมือนะครับผมวารินนะครับผม
ต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณครั
โมเมนะครับแม่นโม
บ
น้องนโมนะครับผม อืม อืม
ครับ ก็ผมจะบันทึกภาพนี้ว่าผมจะเข้าตามเวลานะครับที่จะไม่ได้เวลา
โอ้สุดโลนะครับผมพรายปองนะครับผม มาแล้วนะครับผม เออรีโซครับผมรีโซ รีโซ น้องมิ้นนะครับผมน้องมิ้นลูกน้องพลอยนะครับผมแม่พลอยก็เสียชีวิตแล้วนะครับผมหน้าเหมือนแม่เลยนะครับ นะครับผมฉากแรกก็ได้เริ่มเปิดเริ่มตัวเริ่มอ่าเริ่มแล้วนะครับผมฉากแรกนะครับผม อืม
ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่ที่เคารพคะ ใน ลำดับนี้นะคะเราคงจะมีช่วงเวลาของการเตรียมการสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับการแสดงช้างประจำปี สองพันห้าร้อย
ถูกใจน้องมุกครับผมกินแต่ยอด
หกสิบหก นะคะซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการรวมพลังของเราชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ
ยืนกินคู่กันครับผม
อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้ชมการแสดงช้างที่เรียงร้อยเรื่องราวของความเป็น
นะครับผมชุดสวยนะครับผมปลายอาร์มชุดสวยมากเลยนะครับผม
วิถี ของคนสุรินทร์ที่มีความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะค่ะ
อ่ารูปร่างหน้าอ่าผ้าคลุมหน้าสวยนะครับผมผ้าคลุมหัวนะครับผม
และ คิดว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เราจะให้เวลาใน
ผ้าคลุมหัวสวย
ส่วนของการเตรียมการอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เป็นเว้าเป็นโค้งนะครับผมสวยมากเลยนะครับ
จะขออนุญาตนำเรียนนะคะว่า
นี่ก็ชุดพายปองนะครับผมโอ้อย่างสวยงามนะครับผม
ในวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแสดงช้างในวันนี้ ค่ะ
Ladies and gentlemen, very good morning. While we're preparing for the official opening ceremony, I'd like to talk a little bit about this elephant show. This year is the sixty-second Elephant Show celebration, as we are very honored to have Mister Somsak Thongsri, the Deputy Minister of Interior, will be uh, presenting the opening ceremony for today's event.
สำหรับในงานแสดงช้างปีนี้นะคะ จะมีทั้งสิ้น ห้า องค์การแสดงด้วยกันนะคะ องค์ที่หนึ่งชื่อองค์ว่า มหัศจรรย์สีสันโลกของช้าง องค์ที่สองนะคะ เป็นองค์ที่เกี่ยวข้องกับการ เอ่อแสดงที่เป็นเรื่องราวนะคะของเราชาวสุรินทร์พื้นบ้านร้อยสี่พันลาย
เฮ้ย มุกเอ้ย
มูลค่าพันล้าน ลูกหลานพระยาสุรินทร์ค่ะ
Ladies and gentlemen, for today we have altogether five acts of the performance. Unfolds as follows. The first act is the enchanting and vibrant realm of elephants.
ค่ะในส่วนขององค์ที่สามนั้นนะคะ จะเป็นองค์ที่ชื่อว่าศาสตร์แห่งวิถีศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดี มหัศจรรย์ช้างไทย หรือที่เราเรียกกันว่าทะเลช้าง เพราะว่าเราจะได้เห็นช้างจำนวนกว่า สองร้อย เชือกนะคะ จะปรากฏต่อสายตาของทุกท่านบริเวณสนามแสดงแห่งนี้ค่ะ
Ladies and gentlemen, for Act Two is called a traditional dance adorned with um, mirrored colors of and patterns, showcasing a rich tapestry of silk and descendants of Phaya Surin Phakdi, Silorong Changwa. And Act Three is called Science and Path of Devotion of Phaya Surin Phakdi, uh, the miraculous Thai elephant or the Sea of Elephants, where you can witness more than two hundred elephants on the field.
ค่ะสำหรับองค์ที่สี่นะคะจะเป็นองค์ที่เกี่ยวข้องกับการละเล่นของช้างนะคะ ซึ่งในองค์นี้ท่านจะได้เห็นความสามารถของช้างสุรินทร์ที่มีความน่ารักแสนรู้ที่ผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะคะจากพี่น้องชาวช้างที่ใช้วิชาโคชศาสตร์พื้นบ้านของชาวสุรินทร์นะคะในการเลี้ยงดูแล้วก็ฝึกช้างจนเป็นช้างแสนรู้แล้วมาแสดงให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้ค่ะ
ซ้อมซ้อมนะครับผมซ้อมซ้อม
Ladies and gentlemen, for Act four is called the playfulness nature of elephants. These elephants are trained to perform various kinds of performance, including popping balloons or soccer player, and a lot more for you to witness.
หาคู่ซ้อมนะ ครับผมเพราะว่าชาย โจน่าจะ เหมือนจะตกมันนะครับผม
และสำหรับในองค์ที่ห้านะคะที่เป็นองค์สุดท้ายนั้นก็จะเป็นองค์ที่ชื่อว่าช้างชูไทยยุทธหัตถีค่ะ ในองค์นี้จะสื่อแสดงถึงเรื่องราวของคุณูปการของช้างไทยที่มีต่อพื้นแผ่นดินไทย ในการแสดงยุทธหัตถีนั้นนะคะจะเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ
And the Act five, last but not least, is called Elephant as a symbol of Thailand revenants and their prowess in martial arts. In this act, you will see a lot of elephants uh, participating in the war and elephant duel scene.
ค่ะและสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะเราก็จะรอเวลาอันเหมาะสมนะคะแล้วก็คงจะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะที่ได้เดินทางมายังสนามแสดงช้างของเราในวันนี้นะคะเราเห็นได้ว่าอัฒจันทร์ทั้งสองฝั่งฟากนั้นนะคะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่อากาศเป็นใจมากๆเลยเพราะว่าลมหนาวเข้ามาพอดีนะคะทำให้เราได้สัมผัส
คลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เออเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
การชมการแสดงช้างภายใต้ บรรยากาศที่มีความหนาวเย็นแล้วก็ น่าจะเป็นที่ที่อยู่ไปด้วยความสุขค่ะ
And once again, greetings to all Thai
เราด้วยนะ ครับผมช่องพังน้องมุก Family นะครับผมสวัสดีครับ
um, audience and audience from all around the world who are